เป็นแบบนี้หลังฉีดโบ เฮ้ยฉีดโบแล้วหน้าแปลกมากเลย ทุกคนมีใครเคยเป็นแบบนี้ หลังฉีดโบบ้าง อันนี้เรียกว่าภาวะคิ้วดุ้ง <laughs> มีใครรู้จักศัพท์นี้ไหมคิ้วดุ้ง ก็คือหน้าแบบสงสัยตลอดเวลา มีใครเคยเป็นปะจะบอกว่าภาวะเนี้ยมันแก้ได้นะทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอยู่กับมันนะ คืออันเนี้ยหน้ามันก็ดูแบบ หน้าดูแปลกอะ <laughs> มาอธิบายก่อนนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเนี่ยคือเกิดจากการฉีดโบบริเวณหน้าผาก แล้วฉีดไม่ไปถึงด้านข้าง part ด้านข้างสุดเนี่ยมันยังทำงานได้อยู่ ดังนั้นมันก็เลยขยับเขาเรียกว่าอะไร มันก็เลย contract ทำให้คิ้วตรงเนี้ยมันยกขึ้น ในขณะที่ตรงกลางอ่ะมันโดนบล็อกหมดแล้ว อันนี้ก็เลยจะเกิดภาวะคิ้วดุ้ง เป็น spock eyebrow ก็คือคิ้ว spock อะทุกคน คำว่าคิ้วดุ้งมันสื่อถึงความคิ้วแบบนี้จริงๆอะมาพูดถึงการแก้ดีกว่า การแก้ก็คือง่ายมากทุกคน ให้คุณหมอตรวจดูก่อนว่าคิ้วดุ้งเนี่ยมันเกิดจากโบมันไปไม่ถึงด้านข้างจริงๆ ถ้าเป็นแบบเนี้ยวิธีแก้ก็คือจิ้มเพิ่ม แค่นั้นเอง จิ้มเพิ่มประมาณสัก 2-3 วันน่ะ คิ้วก็จะตกลงมา แก้ง่ายมาก ดังนั้นใครที่เจอปัญหานี้อยู่หรือว่ามีแบบเพื่อนมาปรึกษาว่าเฮ้ยฉีดโบแล้วหน้าแปลกมากเลยอย่างเงี้ยก็แนะนำเพื่อนได้ ทางที่ดีนะ หลังทำหัตถการไปอ่ะ หลังฉีดไปอ่ะ ควรจะกลับไป follow กับคุณหมอนะ ประมาณสัก 2 สัปดาห์ ให้คุณหมอเขาดูให้ว่าหลังฉีดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ใช้โดสประมาณเนี้ยแล้วเป็นยังไงบ้าง ที่เคยเจออีกอย่างหนึ่งนะ คือคนไข้มาเล่าให้ฟังว่าไม่ได้ฉีดโบมา 3 ปีแล้ว เพราะว่าเคยฉีดโบริ้วรอยแล้วหน้าแข็ง เลยรู้สึกเข็ด ไม่กล้าฉีด อันเนี้ยความแข็งไม่แข็งอ่ะมันขึ้นกับโดสที่ใช้แล้วก็จุดที่ฉีดนะอะถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้เพิ่ม อยากให้อังเล่าเพิ่มก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ